สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วซาร่าวันนี้ซาร่าจะชวนมาทำสวนนะ จะมาปลูกเอ่อ สลัด แล้วก็จะเอาดูซิว่าต้นกระเทียมอ่ะจะลงที่ไหนดี แล้วก็จะอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้สวนดอกไม้ของซาร่าเนี่ย รกมากรกจนแบบ โอ้ยคือเหนื่อยเลยเห็นเห็นแล้วเหนื่อยเลยค่ะเนาะเดี๋ยวซาร่าจะถ่ายให้ดูก่อนอื่น ที่ซาร่าออกมาข้างนอกซาร่าต้องมีตัวช่วย ยาหยอดตา ที่พ่นจมูกนะคะสำหรับแพ้นะภูมิแพ้ แพ้เกสรดอกไม้ตอนนี้ก็ดีขึ้นแต่เรียกว่ามันยังไม่ ยังมีอยู่บางตัวแต่ว่าก็แพ้อยู่แต่ไม่แพ้หนักแพ้ปานกลางนะคะต้องคอยติดตัวนะต้องคอยติดตัวติดไว้เลยนะถึงเวลาคันตาก็หยอดตาถึงเวลาคันจมูกน้ำมูกไหลเยอะๆนะก็ใช้ที่เอ่อพ่นจมูกไปเลยนะฉีดจืดๆๆเนาะโอ้ยหนักมากนี่กินยาไปแล้วนะคะเมื่อกี้ ทำความสะอาดแล้วก็ทำตรงนี้นะ โอ้ยน้ำจมูกทั้งน้ำอะไรโอ้ยมาเต็มเนาะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะคะว่าเออ สวนซาร่า แล้วก็เออชื่ออะไรสวนดอกไม้สวนหย่อมนะคะรกจนจำไม่ได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่รกๆอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วก็อีกประมาณสักอาทิตย์หน้าคิดว่าเราเก็บ เอ่อวัชพืชหมดแล้วก็จะทำสวนใหม่นะ มามาดูกันนะคะเพื่อนๆมา มานะคะ นี่นะคะสวนหย่อมของซาร่า โอ้โห มีวัชพืชเต็มเลยดูสิ นี่ นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เนี่ยเราต้องดึงออกอย่างนี้ให้หมดเลยนะ เนี่ยโอ้โห เรียกว่าเออ อืมอือหือนี่วัชพืชนะคะเนี่ย วัชพืชนะเราต้องดึงออกหมดเลยนะคะ เนี่ยพวกอย่างนี้เราต้องดึงออกให้หมดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยล่าลืมเอาใส่ถุงมืออีกแล้ว เนาะ เนี่ย นะคะ เนี่ยพวกนี้ต้องดึงออกหมดเลยนะ โอ้โห เนี่ย เนี่ยดูสิคะ เต็มเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหดูสิเพื่อนๆดูนะ จากสวนนี่เห็นไหมคะ นี่นี่นี่ดอกทิวลิปแล้วนะ นี่ก็ดอกทิวลิปเรา นะคะ อุ้ยดอกทิวลิปสีนี้สวย นะคะ มาดูกันดอกทิวลิปสีนี้สวยเนาะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นะ สีนี้สวยนะ ดูสิ ดูวัชพืชเนี่ย ขึ้นมาเป็นหมู่เลยนะ นี่นี่แขกไม่ได้รับเชิญนะคะ เนี่ยไม่ได้รับเชิญเลย นี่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 เห็นไหม ไม่ได้รับเชิญนี่สวนหย่อมของเรานี่ นี่นี่ นี่นี่เห็นไหม นี่ไม่ได้รับเชิญเลยนะคะ พวกนี้ไม่ได้รับเชิญเลยสักอย่างหนึ่งโอ้โห นี่ สวนนี่ซาร่าต้องทำเองนะ โหยงานช้างจริงๆเนาะ ดูสินี่ พวกนี้นะ นี่ ไม่ได้รับเชิญนะคะเนี่ย เนี่ยต้องถอนออกหมดเลยนะ เนี่ย ถอนออกหมดเลย ดูต้นนี้ โอ้โหมันงามขนาดหนักเห็นไหม นี่ต้นฟันสิงโตนะที่เขาเอาดอกไม้ดอกมันไปแช่กับน้ำผึ้งกินเป็นยาเป็นอะไรกันนะคะ แต่ซาร่าคิดว่าขนาดโดน โดนมันยังแพ้เลยอย่ากินเลยดีกว่าเนาะ อือฮะโอ้โหนี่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  นี่ วัชพืชหมดเลยนะคะ นี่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  ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อากาศดีนะ แล้วก็ บ้านแต่ละบ้านเนี่ยมาตัดหญ้าทำความสะอาดสวนกันนะ เพิ่งจะเป็นวันแรกที่อากาศดีนะคะ อากาศวันนี้แค่สิบกว่านะ โอ้โห นี่นี่นี่ นี่นี่นี่งานโอ้โห เพียบเลยนะคะนี่ เพียบเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้สามีซาร่าตัดหญ้าเนาะ นี่ นี่ โห นี่เพิ่งจะทำ ตรงนู้นเสร็จนะ ตรงที่นั่งพักร้อนนะเสร็จนะ มา เดี๋ยวเรามา นี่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 เห็นไหม มาเดี๋ยวดูสวนกัน ปลูกผักเนาะ อันนี้คือต้นกระเทียมนะ แล้วก็สลัดนะคะ สลัดเดี๋ยวเราจะลงดินแล้วนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงกันนะ โอเคค่ะ เอาละค่ะนี่ เราเอาสลัดมานะมีหกต้นนะคะ นี่สลัดของเรานะเดี๋ยวเราเราจะทำปลูกกันนะ เนาะเดี๋ยวเราจะปลูกกันเลยนะเพื่อนๆเนาะ เนาะโอเคเดี๋ยวปลูกกันมา เราขุดหลุมแล้วนะโอเคเดี๋ยวมามาปลูกกันเอาละมามามา อันแรกนะปลูกผักให้นั่นนะ เอาน้ำลงก่อนนะ ฮะเพราะว่าดินเขาจะได้มีดินเปียกนะ เขาก็ได้อยู่แบบฟื้นตัวเร็วนะคะ อ่ะเรามาปลูกกัน เนาะ ข้างล่างมันจะได้มีดินเปียกนะเพื่อนๆ ดินเปียกแล้วเขาก็จะได้มีชุ่มชวยนะกระชุ่มกระชวยเนาะ เขาได้ดีเอ่อชื่ออะไรนะ จะได้ ฟื้นตัวค่ะ เนาะ ไม่รู้ว่านกมันจะมาหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆดูสิ เนาะ นี่ สลัดมีหกต้นนะ อยู่ที่นี่ซาร่าก็ปลูกผักกินเองนะ อยู่เมืองไทยไม่เคยทำนะ เอาละ เรามาปลูกกัน เนาะ สวยๆงามๆนะคะลูกนะ เนาะงามๆนะคะ อืม งามๆนะคะลูก ฮะ นะงามๆเนาะ ได้เวลาปลูกผักแล้ว เนาะอึบ สวยๆงามๆนะคะ อันนี้เรายังไม่มีเราก็กลับไปก่อน นะ เราปลูก หกต้น สลัดเนาะเดี๋ยวเราก็จะพามาเก็บผักแคลอีก ผักเคลหรือผักแคล ที่นี่เขาเรียกกืนโคนนะคะ เนาะเขาเรียกกืนโคนกัน เอาล่ะรดน้ำอีกทีนะ ตอนนี้เรารดน้ำไม่ต้องเยอะ ให้มันดินเปียกเฉยๆนะ ซาร่าก็จะปลูกเนี้ยงามทุกปีนะ ได้กินไม่ต้องซื้อ นะทำสลัดกิน ปลูกเองไร้สารนะคะ อืมอันนี้ก็โอเคแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูกื้นโคนนะคะ อ้าวเรามาเก็บยอดกื้นโคนกันนะคะ เนี่ยกินเหมือนผักกระถินเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยยอดเนี้ย กินเหมือนกระถินเลยนะคะ เนาะ นี่นี่นี่ เราจะเก็บไปนะ ไปกินกับน้ำพริกนะคะ นี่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 เนาะ นี่นี่นี่ ซาร่าจะพาเก็บนะเดี๋ยวมันแตกมาอีกนะคะ นี่ อ่อนๆเลย นี่ เดี๋ยวมันแตกมาอีกนะ แตกยอดแตกอะไรมาอีก นี่ นี่นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ยนี่ นี่ นี่เห็นนะ เห็นไหมคะ ยอดงามๆนะ โหยเนี่ยซาร่าปลูกปีที่แล้วกะว่าจะมากินปีนี้นะ นี่เอาไปผัดได้นะคะ ผัดอร่อยนะ อร่อยมากเลยเนี่ย เนาะโอ้โหยอดเป่งๆนี่อบอวบอันๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม เราเก็บไว้กินปีนี้ เราปลูกปีที่แล้วนะ เนาะ มา โอ้โห เยอะเลยนะเพื่อนๆนี่ นี่ซาร่าปลูกไว้สิบกว่าต้นนะนี่นี่นี่ นี่โอ้โห เป๊ะๆเลยนะคะอื้อหือ กรอบดี โอ้ยหล่น ดูหล่น ดูหล่น เนาะ หล่นเน่ แฮ่แฮ่แฮ่ เป็นไง ยอดอวบๆอันๆเลยนะ เนาะ เดี๋ยวซาร่าขอเก็บกื้นโคนแล้วก็ เดี๋ยวซาร่าก็ขอปิดคลิปแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วกันนะคะ เนาะ เอาละค่ะ เนาะซาร่าขอเก็บ กื้นโคนนะคะ ยังไงก็ ซาร่าขอฝากคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ มามาดูซาร่า วิถีชีวิตที่อยู่ต่างแดนนะคะ ว่าอยู่กันยังไง เรียบๆง่ายๆ อยู่แบบ มีอะไรก็กินอย่างนั้นล่ะค่ะ ปลูกผักนะ นะคะ ยังไงก็ซาร่าขอฝากขอบคุณมากกับเพื่อนๆทุกคนนะ ซาร่าขอไปก่อนนะคะ ฝากติดตามซาร่าเยอรมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เนาะสวัสดีค่ะ